พลิกทุกอย่างในชีวิตจริงๆจากที่เป็นศูนย์น่ะค่อยๆขึ้นมาเป็น5เป็น10เป็น100เป็นพันคือมันพลิกมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ไพ่สำรับเดียวอุ๋ยกล้าพูดเลยว่าเลี้ยงชีวิตของคนในครอบครัวของอุ๋ยได้หมดทุกคนคืออาชีพนี้อาชีพเดียวจริงๆเพราะอุ๋ยไม่ได้ยึดอาชีพอื่นเลยทำแค่อาชีพนี้อาชีพเดียวถามว่าพลิกชีวิตยังไงถ้าเห็นพื้นฐานจากตอนที่เรามาตอนแรกแม้แต่เงินมาเรียนเรายังต้องให้เพื่อนเราแบบเขาเรียกว่าเพื่อนเรายังต้องช่วยเหลือให้เรามาเรียนจนทุกวันนี้20,000อันนั้นน่ะมันต่อยอดไปจนแบบลูกได้เรียนเนาะรถก็มีบ้านก็มีเงินให้เราส่งค่าน้ำค่าไฟกินอะไรได้กินคือมันพลิกได้ทุกอย่างจริงๆอะค่ะไพ่พรหมญาณ โดยพื้นฐานเป็นคนที่ชอบเรื่องโหราศาสตร์อยู่แล้วค่ะช่วงก่อนที่จะเข้ามาสู่วงการหมอดูแห่งไพ่พรหมญาณก็มีสนใจในศาสตร์อื่นๆอยู่เหมือนกันแต่ด้วยวิกฤตที่เราเจอในช่วงเขาเรียกว่าช่วงโควิดที่หลายๆท่านเจอมันก็เป็นวิกฤตที่เรามองหาโอกาสที่จะเข้าสู่วงการหมอดูเพื่อทำอาชีพเสริมเริ่มต้นก็คือเจออาจารย์จากใน YouTube แล้วก็พอเริ่มสนใจว่าโอเคหน้าไพ่ของเขาค่อนข้างสวยแล้วก็มีความสนใจพอสมควรหลังจากนั้นก็คือเริ่มดูแล้วว่าโอเคอาจารย์เปิดรับสอนก็เลยลงมาสมัครเรียน เรียน2วันตอนแรกก็บอกตรงๆเลยว่าประหม่าเพราะเราไม่รู้ว่า2วันมันจะประกอบอาชีพได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงๆก็คือ2วันเนื้อหาที่เราเคยได้อ่านจากหนังสือของอาจารย์กับเนื้อหาที่มาเรียนในคอร์สพื้นฐานของอาจารย์เนี่ยเนื้อหามันจะแตกต่างกันเยอะซึ่งในคลาสเรียนอาจารย์2วันเนี่ยถามว่าได้อะไรไหมได้เยอะเหมือนกันคือหลักๆก็คือได้หัวใจไพ่ในแต่ละใบทั้ง67ใบเนี่ยเราได้ความหมายของเขาเกือบหมดเลยก็คือได้ทั้งหมดนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราเรียนออกไป2วันแล้วมันยังมีความประมาทอยู่ในใจลึกๆคือเรายังไม่กล้าที่จะทำนายใครนอกจากคนใกล้ตัว หลังจากนั้นก็คือเริ่มมีการฝึกฝนจากคนใกล้ตัวก่อนแล้วก็พอฝึกไปเรื่อยๆจำหัวใจไพ่ได้อย่างแม่นยำแล้วอะค่ะก็เลยเริ่มเปิดตัวดูกับคนข้างเคียงแล้วก็มีการบอกต่อกันออกไปอะค่ะ เอาง่ายๆว่าพอจบจากของอาจารย์คอร์สพื้นฐานใน2วันวันที่จบก็คือเริ่มดูจากคนใกล้ตัวเลยก็คือเริ่มตั้งแต่วันแรกที่เรียนจบของอาจารย์ไปเลยแล้วก็เริ่มดูไปเรื่อยๆติดต่อกัน3เดือนนะคะช่วงประมาณ1เดือนแรกก็เริ่มพอเรามั่นใจขึ้นมานิดนึงก็คือเราเริ่มเขาเรียกว่าเปิดรับดูดวงแบบการพิมพ์ตอบเพราะเรายังไม่มั่นใจในเรื่องของการออกคำทำนายก็เลยเป็นการพิมพ์ตอบให้กับลูกดวงอะค่ะมีการเปิดอ่านหนังสือบ้างแต่ว่าคำทำนายที่ออกไปจากการที่เราจับไพ่เนี่ยมันก็คือค่อนข้างแม่นยำแล้วก็หลังจากนั้นพอผ่านไป3เดือนจำหัวใจไพ่ได้ออกคำทำนายได้อย่างคล่องแล้วก็เริ่มเปิดรับดูดวงออนไลน์ที่เป็นแบบดูสดอะค่ะ นานแค่ไหนกว่าจะ ส่งการบ้านอาจารย์ได้เนาะ เอาง่ายๆว่าอุ๋ยไม่เคยนับเลย <laughs> ไม่เคยนับเลยแต่ว่าค่าเขาเรียกว่าค่าดูดวงทั้งหมดเงินที่ได้จากการดูดวงทั้งหมดของอาจารย์นะเป็นเงินทางเดียวที่เราได้นะตอนนั้นกินอยู่ส่งค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟค่าเทอมลูกก็คือมาจากเงินตัวเนี้ยที่เราทำไพ่พรหมญาณเลยอย่างเดียวเลยอะค่ะมันเลยไม่ได้นับดูว่ายอดเงินมันถึง 20,000 ตอนไหนเพราะว่าเราเป็นคนที่เรามาเรียนตอนที่มันเกิดวิกฤตแล้วเราไม่ได้มีทางเลือกเหมือนคนอื่นๆเขาเพราะฉะนั้นเราจบออกไปเราจำเป็นที่จะต้อง ทำอาชีพนี้เลย ถามว่ายากมากไหมมันไม่ใช่เป็นอาชีพที่เราคิดว่าเราจะทำมันได้แบบมั่นใจอ่ะเพราะว่าตอนที่มาเรียนเราก็คิดว่าโอเคเป็นทางเลือกหนึ่งที่เราต้องหาอาชีพเสริมเนาะแต่พอเราเรียนไปแล้วปุ๊บพอเริ่มมีลูกดวงพอเริ่มทำนายจากคนใกล้ตัวแล้วเขาบอกว่ามันแม่นยำเนาะมันก็เกิดความมั่นใจมากขึ้นช่วงแรกประหม่าทุกคนถ้ามาอยู่วงการนี้ แต่ถามว่าพอทำไปเรื่อยๆเราเริ่มเห็นแล้วว่าโอเคมันไปได้เนาะคำทำนายก็ฝึกฝนเอาในแต่ละวันให้มันเกิดความชำนาญมากขึ้นอุ๋ยเชื่อว่าหมอดูส่วนมากถ้าทำอยู่ในไพ่พรหมญาณแล้วไม่ทิ้งไพ่อย่างเงี้ยค่ะไม่มีทางอดแน่นอน อุ๋ยเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาสู่วงการไพ่พรหมญาณเนี่ยหรือว่าวงการหมอดูอะไรต่างๆก็แล้วแต่ทุกคนเข้ามาครั้งแรกก็คือถ้าไม่ได้มีประสบการณ์ยังไงก็กลัวแน่นอนแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าเมื่อไหร่ที่เดินก้าวเข้ามาสู่ครอบครัวพรหมญาณแล้วเนี่ยทุกคนที่เป็นครอบครัวพรหมญาณจะไม่มีใครทิ้งใครหรอกค่ะอย่างน้อยก็มีศิษย์รุ่นพี่ที่ส่วนมากให้คำแนะนำกันในกลุ่มให้คำแนะนำกันในกลายห้องหรือว่าเป็นกลุ่มรวมของพรหมญาณใหญ่จะมีรุ่นพี่ดูแลรุ่นน้องเพราะฉะนั้นการที่ก้าวมาสู่สถาบันพรหมญาณเนี่ย ยังไงก็ ขอให้มั่นใจเถอะว่ามันสามารถประกอบอาชีพได้จริงๆถึงแม้ว่าจะ2วันก็ตาม ประทับใจทุกอย่างค่ะ ประทับใจมากๆตั้งแต่เรียนวันแรกกับอาจารย์เอาง่ายๆว่าประทับใจตั้งแต่เห็นอาจารย์ใน YouTube เห็นหน้าไพ่ของพรหมญาณใน YouTube แล้วก็ได้เข้ามาสู่ครอบครัวพรหมญาณได้เรียนกับอาจารย์2วันพอออกไปยิ่งได้ประกอบอาชีพเริ่มมีรายได้มันก็ยิ่งประทับใจมากขึ้นนะคะว่าเราเลือกไม่ผิด ที่เดินเข้ามาสู่ครอบครัวพรหมญาณค่ะ ชื่ออุ๋ยพรหมญาณนะคะช่องทางการติดต่อดูดวงก็ search Facebook ได้เลยค่ะอุ๋ยพรหมญาณแล้วก็จะมีรายละเอียดในการดูดวงต่างๆอยู่ใน Facebook นะคะ